นิราศภูเขาทอง ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดแห่งวรรณคดีประเภทกลอนนิราศ ด้วย
ท่านตาท่านตาจ๋า ท่านตามีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหมครับท่านตา
ขอคะแนนหน่อยครับ
ขอคะแนนหน่อยครับให้ได้ไหม จะได้ เอ่ออาวุธที่มันจะมีแหลมๆมีมีดแหลมๆยาวนี่แหละต้องจะมีมีดแหลมๆอ่า ได้แข็งแรงแข็งแรง ตัวละครอะไรเอ่ย
เจ้าชายฝ่ายนปานครับ ครับ
อาปสาม
นะคะ เด็ดพี่เพคะ แล้วลูกเราไปไหนเพคะวันนี้ ลูกเราไปไหนเพคะ สงสัยไปเรียนกับพระเจ้าตา เอ๊ะไปไหน
ลูกไปไหนใครอยากเป็นลูกแม่ใครอยากเป็นลูก
เด็ดพี่เพคะ สงสัยต้องซื้อรถให้ลูกเราแล้วล่ะเพคะ เพราะว่าพระเจ้าตาไปเรียนกับพระเจ้าตาไม่ได้อะไรมาเลย เด็ดพี่ว่าไงเพคะ
ได้ได้ทุกอย่างครับ ได้ทุกอย่าง
ที่สุดนะครับ อันดับที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ คุณทำอะไรลูก